ด่วนอัปเดตใหม่ล่าสุดเงินโครงการคนละครึ่งพลัสซื้ออะไรได้บ้าง ใครที่กำลังรอใช้เงินโครงการคนละครึ่งพลัสอยู่ในตอนนี้ ต้องรีบฟังข่าวนี้ด่วนๆเลยนะครับ จะได้ไม่เผลอไปทำผิด จนอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้เลยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการแจกเงินคนละครึ่งพลัสรอบใหม่ปี สองห้าหกแปด ครับ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าโครงการคนละครึ่งพลัสรัฐบาลได้มีการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนไปแล้ว ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะครับ โดยโครงการคนละครึ่งพลัสของรัฐบาลอนุทินในครั้งนี้ จะแตกต่างจากโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลลุงตู่ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าคนละครึ่งพลัสปี หกแปด ของรัฐบาลอนุทินในครั้งนี้สามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับสำหรับสิ่งที่ซื้อได้นะครับ ก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มตามร้านค้าที่ร่วมโครงการ รัฐจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรัฐบาลจะช่วยจ่ายอยู่ที่สูงสุดไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวันครับ ทีนี้นอกจากอาหารและเครื่องดื่มแล้ว ยังสามารถใช้ซื้อสินค้าที่เป็นของใช้ทั่วไปตามร้านค้าที่ร่วมโครงการได้นะครับ ใช้บริการร้านนวด สปา ร้านทำเล็บ ร้านทำผม ตามร้านที่เข้าร่วมโครงการก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้แล้วคนละครึ่งพลัสของรัฐบาลอนุทิน ยังสามารถใช้กับบริการขนส่งสาธารณะได้อีกด้วยนะครับ เช่น ใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็สามารถใช้กับรถไฟฟ้า รถโดยสาร เรือโดยสารสาธารณะ รถแท็กซี่ รถตู้ รถสองแถว รถสามล้อ วินมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถสามล้อถีบที่เข้าร่วมโครงการก็ใช้ได้เช่นกันครับ โดยร้านค้าและบริการที่สามารถเข้าร่วมโครงการนะครับ จะต้องเป็นร้านค้าของบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลขนาดเล็ก และจะต้องเป็นร้านค้าและบริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านเรียบร้อยแล้วเท่านั้นครับ ส่วนสินค้าและบริการที่ไม่สามารถซื้อได้ในโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด และบริการรูปแบบอื่นๆ ที่เป็นลักษณะการชำระล่วงหน้าครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารสินค้าและบริการ ในเงินโครงการคนละครึ่งพลัสที่ซื้อได้และซื้อไม่ได้นะครับ ข้อมูลใหม่อัปเดตล่าสุดที่ลุงพันธ์นำมาแจ้งกันให้ทราบในวันนี้ครับ เอาละครับ ฟังข่าวนี้กันจบแล้ว ยังไงพี่น้องประชาชนก็อย่าลืมไปแชร์บอกต่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือว่าคนในครอบครัวของท่าน ให้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันด้วยนะครับ ว่าสินค้าและบริการประเภทไหนที่เงินโครงการคนละครึ่งพลัสซื้อได้และอันไหนซื้อไม่ได้นะครับ และตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ สินค้าตัวไหนที่ทางโครงการคนละครึ่งพลัสเขาห้ามเนี่ย ก็อย่าไปลักลอบซื้อ หรือว่าจำหน่ายเด็ดขาดนะครับ เพราะหากทางรัฐบาลเขาตรวจสอบเจอ อาจทำให้คุณโดนตัดสิทธิ์ออกจากโครงการ หรือมีความผิดตามกฎหมายอีกด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ